สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เลย Toyota Altis 1.6 1.8 GR Sport นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.8 แล้วเป็นได้ชุดแต่ง GR Sport รอบคันเลยนะคะ มาในส่วนของรถปี 2019 บอกเลยว่าสวยมากกับราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้น ถือว่าไม่แพงเลยพี่ แล้วฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้นะคะ สามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ค่ะ 0903247586 ค่ะ 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก มาพร้อมนะคะสเกิร์ตรอบคันเลยลูกค้า ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์ สภาพสวยรอบๆคันเลย อันนี้รถก่อนเก็บงานนะคะเพิ่งเข้าเลย มาพร้อมนี่เลยค่ะ ล้อแม็ก two-tone เดิมๆโรงงานนะคะ ยางก็คือเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ ทั้ง 4 เส้น รถสวยมากนะคะ กระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลย รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะ ไมล์แท้100%เลย สภาพสวยรถพร้อมใช้งานเลยสำหรับคันนี้นะพี่นะ และบอกเลยว่ายางก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้ง 4 เส้น มาในส่วนของนี่เลยกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมเลย ขอบกระจกก็คาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ ยิ่งภายในสวยมากนะคะ ตั้งแต่แถบประตูเลยลูกค้า อันนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงสวยมาก ลงตัวเข้ากับตัวรถมากนะ เน้นน็อตเดิมโรงงานโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ สภาพรถสวยเลย ด้านในนี่ก็คือมาพร้อมตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลวดลายสีแดงนะคะ สวยๆ เพิ่มดีไซน์ทรงสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ให้ดูขอบประตูเลยเม็ดอาร์ตเดิมโรงงาน โครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ สภาพภายในคือสวยมาก คุมโทนด้วยด้านหน้านะคะ เป็นสีดำสำหรับคันนี้นะ ตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้า อันนี้ใส่ของได้นะคะ ภายในสวยมาก เป็นรถพร้อมใช้งานเลย แล้วภายในก็กว้าง เครื่องยนต์ 1.8 ด้วยสวยมากนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าห้องผู้โดยสารด้านใน อันนี้มีปุ่มล็อกเด็กมาให้ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ ให้ดูขอบประตูกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ค่ะ อันนี้แกะยากนิดนึงนะพี่นะ นี่เลยมาพร้อมตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทได้ สาย belt ต่างๆ มีมาให้ แล้วก็ตรงนี้สามารถพักแขนได้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่อง ด้านหลังมีช่องแอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้ซ้ายฝาเรียบร้อย ด้านหลังนี่คือนั่งได้สบายเลยนะ ของไม่ชน ด้านในคือกว้างมากๆนะคะ เหมาะกับการใช้งานสุดๆไปเลยลูกค้าค่ะคันนี้สวยมาก แล้วล้อแม็กก็คือเป็นลายเฉพาะเลยนะคะ ล้อแม็กสี two-tone อันนี้รูปทรงของด้านข้างนะคะอันนี้รถก่อนบิ้วงานสภาพก็คือสวยเหมาะกับการใช้งานสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของบั้นท้ายคันนี้นะคะ บอกเลยว่านี่เลยมาพร้อมนี่เลยสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ติดมาให้เรียบร้อย แล้วมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังให้ถึง 2 จุดนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังก็มีมาให้เดิมๆจากโรงงานเลยเป็นรุ่น GR Sport นะคะ ไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ด้านในก็คือกว้างมากๆนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลย อันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้หมดเลยนะ แล้วแม่แรงปัจจัยของเขาก็คือมีมาให้ครบชุดเลยคุณพี่ นี่เลยแม่แรงปัจจัยนะคะ มีมาให้ครบชุดเดิมๆจากโรงงานเลย จากโตโยต้าเลยนะคะ รับประกันไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ คันนี้สภาพรถก็คือสวยเหมาะกับการใช้งานสุดๆไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ กว้างมากนะคะ เน้นเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ คันนี้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีก็ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ภายในสวยๆ มาพร้อมระบบเปิดประตูแบบ smart keyless นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้านข้างให้ด้วยนะคะ อันนี้สวยๆ แบบนี้เลยลูกค้ากับราคา 569,000 บาทเท่านั้น อันนี้คือเดี๋ยวทำความสะอาดให้หมดเลย แถบประตูก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำสวยๆนะคะ แล้วก็เบาะนี่คือปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะคะ ปรับมาด้านหน้าได้นะคะ ปรับถอยหลังได้ ปรับเบาะให้ขึ้นสูงได้นะคะ เมื่อเราต้องการนะคะเราอาจจะเตี้ยเกินไปก็ปรับให้สูงได้ ปรับให้เอนนอนได้ ปรับมาด้านหน้าได้ ปรับไปด้านหลังได้นะคะ อันนี้ใช้งานได้แบบว่า หลายรูปแบบมากนะคะ นี่ตัวเบาะนี่คือปรับได้หมดเลย ปรับได้หมดเลยพี่ลูกเล่นของเขาก็คือเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่น ต้นคลิปอาจจะเสียงดังนิดนึงต้องขออภัยนะคะ เรามาดูในส่วนของนี่เลยตัวปุ่ม push start ค่ะ คันนี้ลูกค้าได้ปุ่ม push start อย่างดี นะคะ พวงมาลัยนี่คือเป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ เพิ่มเสียงหย่อนเสียงรับสายโทรศัพท์เลื่อนเพลงได้ อันนี้สั่งการด้วยเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ควบคุมโหมดต่างๆที่พวงมาลัยได้ และบอกเลยว่าคันนี้วิ่งใช้งานน้อยมากนะคะ วิ่งใช้งานอยู่ที่ 69,980 กิโลเมตร ไมล์แท้ 100%ค่ะพี่ มาพร้อมตัวปุ่ม push start นะคะ หน้าจอขนาดใหญ่เลยใช้งานแบบ manual ได้ นะคะ แล้วก็สัมผัสได้ด้วย ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยค่ะ อันนี้สัมผัสได้ manual ได้นะคะ สำหรับคันนี้ก็คือสวยเหมาะกับการใช้งาน เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงค่ะ
เมื่อคนนินทาละใช่สิพี่นี่มันจนนะ ไม่อยากรักใครเป็นภาระ ไว้รอให้พี่รวยก่อนนะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียว อยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีค่อย
โอ้โห อันนี้เสียงดังฟังชัดมากนะคะ เครื่องเสียงของเขาก็คือเสียงดังฟังชัดมากลูกค้าค่ะ มาพร้อมระบบ Air Auto ปุ่ม Push Start นะคะ อันนี้คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นคุมโทนด้วยสีดำเลย สภาพคือสวยเหมาะกับการใช้งานสุดๆ ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้นะพี่นะ มาพร้อมระบบเกียร์ออโต้ค่ะเบรกมือไฟฟ้านะคะ กุญแจรีโมทมีมาให้ 1 ดอกนะคะ รถปี 2019 กับค่าตัวเพียง 569,000 บาท แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถช่องเสียบ USB นะคะ ใส่ของเสียบ USB ได้ 2 ช่องด้วยกันเลย และบอกเลยว่าเดือนนี้น้องเปรี้ยวมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากพี่ๆทุกคนเลย จองแค่ 999 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ จองแค่ 999 มีโปรขับฟรีด้วย 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ขับฟรี 90 วันค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้น แล้วใครที่ดูคลิปน้องเปรี้ยวมานะพี่นะ รับส่วนลดทันที 5,000 บาท ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรถคันไหนนะคะ สามารถ ทักไลน์หรือโทรมาก็ได้นะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้เลย 090 ค่ะ 324 7586 นะคะ 090 324 7586 เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ ทักมาคุยกันเยอะๆได้เลยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก สาขากรุงเทพก็มีนะคะ จะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็จะมีสาขาโซนภาคใต้ด้วยนะคะ จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วก็สาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย รถทุกคันออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ สามารถทักมาคุยได้เลย และมีไฟแนนซ์รองรับเป็น 10 กลุ่มอาชีพ แล้วคันนี้ที่ให้ดูไปก็คือรถเพิ่งเข้าก่อนเก็บงานนะคะ รถเพิ่งมาจอดเลยเพิ่งซื้อเข้ามาเลยพี่ เป็น Toyota Altis 1.8 GR Sport นะคะ คันนี้กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 569,000 บาท รถปี 19 สภาพสวยรถพร้อมใช้งานเลย คันนี้ออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟแนนซ์รองรับหลายกลุ่มอาชีพมาก หลายธนาคารมากนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของหน้ารถกันต่อนะคะ ย้ำสเปคหน้ารถให้ลูกค้าอีกสักรอบสำหรับคันนี้ บอกเลยว่าสวยมากพี่ตอบโจทย์มากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้เป็นรุ่น GR Sport ด้วยแล้วได้เครื่องยนต์ 1.8 เท่าแต่ล้อก็คือสวยมากๆแล้ว เป็นล้อแม็ก two-tone หน้าเงาร่องดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วมาพร้อมกระจังด้านหน้านี่เลยที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น GR Sport นะคะ ตัวรถจะได้เป็นสีดำบอกเลยว่าหาซื้อมาได้ยากมากนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์นะคะ เพิ่มดีไซน์ทรงสปอร์ตให้กับตัวรถแต่งสเกิร์ตให้รอบคันด้วย มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะพี่ใส่มาให้นะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์คาดด้วยไฟ daylight ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แล้วก่อนลูกค้ารับรถไปก็คือเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้าจากบริษัททิเชอร์ด้วย 274 รายการรับประกันโครงสร้างเดิมโรงงาน ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำเซอร์น้ำท่วมนะคะ ใบเซอร์รองรับทุกคัน มีใบเซอร์รองรับให้เรียบร้อยว่ารถ 5 ดาวสวยจริงเกรด A จริง คันนี้ถ้าตรวจเจอว่าเคยชนหนักมา อันนี้ร้านเรารับซื้อคืน 100%เลยนะพี่ รับซื้อคืน 100%เลยนะคะ คันนี้น้องเปรี้ยวย้ำสเปคให้นะปี 19 1.8 GR Sport พี่ 569,000 บาทค่ะ 569,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยที่เสรีไทยรถสวยนะคะ อัลติสไม่ได้มีแค่สีดำ สีขาว สีทองเงินก็มีนะคะสำหรับอัลติสที่ร้านตอนนี้มีตั้งแต่ปี 16 เลย จนถึงปี 2021 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าอยากได้โฉมหน้าใหม่โฉมหน้าเดิมหรือรุ่น GR Sport หรือรุ่นไฮบริดทักมาได้เลยสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ